สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนกแฟนซีนะครับ นกแฟนซีผมนะครับ ผมเห็นมันไข่นะครับมีคอกไข่แล้วแล้วก็ มีลูกแล้วก็มีนะครับแฟนซีนะครับซึ่งจะอยู่โซนสองนู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีสีอะไรนะครับเห็นตัวที่ครับอันนี้นกผสมพอดีนะครับเห็นไหม นกกำลังผสมพอดี นะครับ ไม่เป็นไรนะครับให้ดูให้ชมนะครับ โอเคนะครับผมจะพาไปดูโซนนู้นนะครับนี่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปเราไปดูกันเลย นะครับผม เดินดูนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้ นะครับนี่ ตอนนี้น่าจะไข่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู อ่าเห็นไหมครับไข่แล้ว อ่าไม่รู้ว่าจะไข่กี่ใบนะครับ จะ หาอะไรให้มันออกดูนะครับว่าไข่กี่ใบ ไม่น่าออกนะครับ ตัวนี้ก็กำลังป้อนอยู่นะครับ เอา ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นะดูพ่อดูแม่มันป้อนลูกนะครับ นี่นะครับผม นะครับมันก็ป้อนอย่างนี้นะครับ นะเห็นไหมครับ แม่มันจะกินอาหารแล้วก็มันจะคลายให้ลูกกินนะครับมันจะป้อนเข้าปากลูกนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะ นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับเหมือนมือปืนนะครับเห็นไหมครับ เห็นแม่เขาคลายออกไหมครับ เออ ครับแบบนี้เลย นะครับว่าจะมาถ่ายไข่นกให้ดูนะครับมาดูตัวนี้เลยนะครับการ วิธีการแม่มันป้อนลูกเป็นป้อนยังไงนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับแม่จะไปกินอาหารมานะครับส่วนลูกก็จะ เข้าปากนะครับเพื่อที่จะกินอาหารลูกนะครับ นะครับเห็นไหมครับ อืมนะครับอาจจะเขินกล้องนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่พ้นกับความหิว ครับ สวยงามนะครับ มันเพลินตาดีนะครับส่วนตัวผมนะครับมองเพลินๆ นะครับมันก็ไข่แล้ว อีกฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะไข่นะครับ อันนี้เรามาดูไข่มันก่อนนะครับว่ามีกี่ใบ นี่ นะครับมีสองคู่นะครับ ตัวนี้น่าจะไข่สองใบ นะครับมันตื่นธรรมดานะครับแฟนซี นี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น ลังเกต เอ้า สามใบนะครับ ไข่สามใบ โอ้ นะครับสุดยอดมากนะครับไข่สามใบนะครับ โอ้โหแฟนซีผมไข่สามใบเลยนะครับ อ่าใบแรกนะครับเห็นเส้นเลือดแล้ว มองเห็นเส้นเลือดเลยนะครับเห็นไหมครับ ผมว่ามีมีมันจะมีเส้นอ่าน่าจะมีเชื้อทุกทุกทุกใบ นะครับ โอ้โหนะครับไข่สามใบนะครับ อันนี้ก็แม่เขาเป็นห่วงห่วง ห่วง พูดตกนะครับ ห่วงแล้ว นะครับ นะสามใบนะครับสุดยอดมากนะครับผมก็ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เคยเห็นแต่เขาใหญ่สี่ใบ นะครับนกมันอาจจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ได้ดูสองอย่างเลยนะครับดูทั้ง ตัวนี้ไข่สามใบแล้วก็ ป้อนลูกอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นสีเดียวกันคล้ายๆเดียวกันนะครับพวกนี้เป็นคารมหมดเลย นะครับผมโอเคนะครับผมจะไม่กวนมันแล้วนะครับมันจะตื่นมันจะบินชนไข่แตกนะครับผมจะไม่รบกวนเท่าไหร่นะครับโอเค นะครับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมไปก่อน